อืมอะไรนะ มันนี่มันยูซอส ใช่ป่าวะ เมื่อกี้เหมือนนินจาไอ้แหละที่ผมเคยเล่นไปอะ แต่มันจะแบบบลาบลาบลานะ มันตัดอยู่ในทีปเทียมม่วงเทียมเทียเทียมมั่ว ส่วนการจัดอันดับเราผมไม่รู้ค่อยรู้สึกเลยครับผม ไม่รู้อะ เทียมเมเกอร์ เทียมเมเกอร์คือการจัดอันดับของผม ทีแรก ลำล่ำริมลุ่มริม กินช่างกุ้งชิงเหอี สู้แก้ว ในยุทธจักรนั้นการต่อสู้ที่แบบนินจาในญี่ปุ่น ถือว่าเออภาคเชื่อกู จัง ยุทธจักรนินจาในญี่ปุ่น เขาว่ามีหลายด้าน ทั้งด้านศิลปะ เดี๋ยวนะกูไม่รู้รู้นินจานี่นะ โอ้ชาโดไฟแดง ส้นตีนพิทักษ์โลก มึงดูส้นตีนกูไปเป็นไงบ้างล่ะ ส้นตีนกู อร่อยไหม ไม่ใช่จะเคยเงียบ เออเดี๋ยวผมออกไปก่อนนะนำมาเล่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงออกไปก่อน ยังทำเสียงให้ภาคเหมือนกูเลย กูใช้ส้นตีนคราวนี้กูใช้ดาบ สันคอมโบ เพทิน เดี๋ยวมึงต้องมาสี่รอบใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม สี่รอบไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม แกเราเฮียมึงตายกูตายแล้ว โคซูเพก เยอรมันซูเพกทิ้งซ่อนตีนมานะ มึง ตีนนะมึง ทนตีนไข่เบ้าหน้า รู้ไหมกูเป็นใครกูเป็นชาโร่จากภาคแสง เดี๋ยวนะภาคแสงมันมีด้วยภาคหนึ่งกับภาคสอง แต่ทำไมกูเปลี่ยนมาใช้ดาบซามูไรวะเนี่ย ภาคสามเขาว่าได้ยินปล่อยออกมาตั้งนานแล้วนะ แต่ขี้ค้านนะ อ้าวไอ้เงานี่มึงก๊อปกูไอ้เงาไอ้ซาลาเวีย ไอ้ซาเวีย ไอ้สาว ไอ้ชาโด เอาไอ้ชาโดนี่ไหมอืม เอาแล้วชาโดกูไม่เจอวะ เอามันก็ชาโดเหมือนกันวะ โอ้ my god นี่มึงเป็นอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอตัวกูเชี่ยต้องรอระหว่างรอเรามาวาดรูปกันก่อนดีกว่า จะวาดรูปตัวผมนะ เออเออเดี๋ยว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  จะว่ารูปตัวผมถือดาบซามูไรตอนนี้อยู่นะ อืม อืมไป พูดอะไรก็ไม่เข้าใจ จุ จับไว้ ไปชก กดกูเราเลยบึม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  มัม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  เชียงชิงเชียงช่างชิงชิงช่างฟงไฟอาปาติเตยติมมักคังเคย จงเจงตังปาดอกสิงติง เชียกูต้องนุยกาไป เอ็นต่อเต็งแตงแตง คนดาบสมุไร มันคิดว่ามันจะชนะไอ้แท่งยาวๆของผมได้เหรอวะ ฮะฮะ แท่งยาวๆกูโหดกว่าใครอื่นแล้ว เป็นแนวอ่อน เยอะดีก็ตามนี้นะครับ อืม อะไรก็ไม่รู้ โอ้ fuck is that เชี่ย คิดว่าคำหยาบคายนะว่า มันโคตรจะเยอะเลยเนี่ยไอ้ภาษาจงจังชี่ เห็นนั่นไหมล่ะ ฮึเดี๋ยวข้าออกไปปราบมึงกับมันเอง ไอ้จะเปลี่ยนภาคเลย ควบคุมเหรอ เอาเดี๋ยวชาโดเรามีหน้าตาเดียว ยอดไปเลยเพื่อน ชาโดเรามีหน้าตาเดี๋ยวเราเล่นมุสิตา ไอ้ คุณที่จะมุสิตา สี่สี่เป็นแค่สี่ตา แต่โอ้ หน้าที่ชัดขึ้นนั่นเนี่ย แต่เราไม่เคยเห็นหน้าชาโดแต่ตอนนี้เราได้เห็นแล้ว อืม ไม่ไม่ยังไม่ อะไรวะ <laughs> มา เรามาต่อสู้แบบ Epic Battle Simulator ไออีมาดีโก้เงี้ยมาลังโง่เงี้ยหยมหยำหยำหยำปังโคเชื่ออะไร ขามาแล้วโอ้โอ้เชี่ยภาค มึงมาจากภาคสองใช่ไหมเนี่ยอือมึงมาจากภาคสองจำได้ โอ้ยโอ้ยไม่มีโอกาสได้โต้กลับเลย โอ้โห เอามึงเจอกูไอ้เชี่ยหมัดหมัดมวยอะศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย ต่อสู้แบบมวยไทย ชาโร เก เกเก กูเก สามสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ โอ้ไม่เลยกูไปรีกับไอ้พวกนินจาโง่ไม่เหรอ ไปไป แกกระจอก รุ่นคนกลางเหนือเองอ่ะ อืม อันนี้ อะไรก็ไม่รู้ เอามาก่อน เฮ้ยไอพี่คนใหญ่นะโอ้ แฟนกูนี่เฮ้ย มึงแพ้มึงต้องไปอยู่กู ไอ้ชิบหายกูว่ากูจะแพ้จริงนะเนี่ย ศิลปะการมาสู้มวยไทยเหรอ มันก็เจ๋งดีนะ คนจริงก็ไม่ใช้อาวุธ กันหรอก นะ เดี๋ยวนี้ไป เอาเชี่ยพี่ใหญ่ของพี่ใหญ่อันนี้ พี่ใหญ่คนที่สี่พี่ใหญ่พี่โอ้โหพี่ใหญ่กากขนาดนี้มันพี่ใหญ่ได้ไง เชโดนี่ ศิลปะการต่อสู้แบบ Epic Battle Simulator อีกะอีกะอีกะเยอะ ยังรู้เตะเตะได้ไหมเฮ้ยโอเค จากภาคแรกก็ยังไม่หายไปแต่ที่หายไปก็คือโอ๊ย โอ๊ยไอ้นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยว ทำลายปลาทิ้ง ชิบหาย มูจากกูน้อยกับชาโด เออจะ โอ้อันนี้อันตรงนั้นสนใจ เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ห้องหิวใช่ไหมเนี่ย อืมถ้าไม่ ต้องกดคลิก ต้องกดค้างถึงเขาจะไม่แบบออก จะ สลัดมือออกก่อน เอ้ยจิบหายแล้วจิบหาย ตายซะอืมโอ้ยอืมโอ้ยเก่งเก่งดีนี่เก่งดีนี่เก่งดีนี่คนจริงเหรอคนจริงเหรอโอ้ยคนจริงเหรอ คนจริงคนจริงเขาใช้หมัดเหรอ คนจริงเขาใช้หมัดอย่างนี้สิ กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหไม่พี่ช่วยกูเลยไอ้เวนนี่กูตายแน่ในครั้งต่อไปถ้าระดับนี้โหดขนาดนี้นี่ก็ระดับอ่าเดี๋ยวนี้กูชนะมึงไปแล้วไม่ใช่ ฉันไปอัพแรงมาแล้วเว้ย อัพแรงมันจะแค่ไหนเชียว อัพแรงมันจะแค่ไหน ไฟก็กระบอกนี่ไม่ใช่หรอวะ อ้ายก็ไม่ลดสักเลือดเลยแล้ววะ หิวหน่อยดิหิวหน่อย ฮึมไอ้สัตว์โชคชะตาเล่นตอนนี้ อืมโชคชะตายังไม่เล่นตลกกู ชนะได้อยู่อืม กูแกมันหน้าคุ้นดีเว้ย มันเขาสุ่มมาเจอกันในไอ้คู่แขนกูนี่หว่าคู่แขนชิบหายลงนั้นกู ชิบหายลงนั้นกูชิบหายลงนั้นตาย เออ โอ้ดูนั่นสิโอ้ โอ้ดูนั่น ดูนั่นสิ เลือดเพิ่มมาไหม จากสี่เปอร์เซ็นต์เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ยอดเยี่ยม ไปซะ จะพามันมาสู้แบบมวยไทยละกูวิ่งละ กูวิ่งละวิ่งละคนจริงเขาใช้มวยไทยแต่คนปลอมเขาใช้มีดแบบกู อือ ต่อไปสักเสียสาย ขอฮิวหน่อยได้ไหมขอฮิวหน่อยได้ไหม ขอฮิวหน่อยแกกูจะตายอยู่แล้ว ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย โอ้โหแม่งเอ้ยแล้วมาไฟขนาดนี้แล้วกูจะไปชนะได้ไงเออเดี๋ยวนะกูมีอาวุธนี่นะกูได้เปรียบนี่นะ อ๋อเชี่ยมันมีหมัดกูมีดาบ อ้าวชิบหาย มาดีโอ้ย โลกกูโลกกูใช้งานโลกเปิดใช้งานโลกเปิดใช้งานนี่แน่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  นี่แน่ กิวยับเย็ก ไม่จริงกันนะ กูเสียเลือดน้อยไงสัส ศึกครั้งนี้ยังไม่จบหรอกนะ เฮ้ยแกมาให้เราหรอวะการจะพัทุกูกูคืนบัลลังก์กูคืนบัลลังก์ไงใช่ใช่กูคืนบัลลังก์ กูคืนบัลลังก์นะ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิแม่งบีสเตย์สอง โอ้ยชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูแทบไม่สะกิดเนื้อหนังมาเลยแม้แต่นิดเดียวเอง เออชิบหายแล้ว ตั้ม ซูเพกเยอรมันซูเพกไอ้ เลือดกูเหลือหนึ่ง แตก มันจริง แต่ยากโคตร ฉันเปรมานะเอาเชื่อใครว่าในชาโดว์อีกคน โอ้โอเคกูไม่เปิดละ เอาละอืม การอัพแรงด้วย เออมันก็เหมือนภาคหนึ่งดีนี่หว่าการอัพลงอัพแรง ไปติ้งสปอนตรง ยี่แปดยี่สามหกสี่ ยี่แปดยี่สามหกหกสี่ อืม เอาสามนี้แล้วกันมา ก็ เกตจันนี่ ครับขอบคุณครับ ครับผม ครับผมครับผม แม่ร่วมกันด้วยกันครับผม ครับผมครับผมผมรู้จักครับผม อะไรครับผม เอา บักซอครับผม มามามาอัปเกรดเร็วตันเลยมามามา คราวนี้แล้วกูจะกลับมาแก้แค้นมึง ไอ้ตะแกหัวโล้น คือไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธใช่ไหมเนี่ย อืมไม่เอาอะ แล้ว ชิงชงชงชิงชิงชังชังชงชิงชิงโอ้โหโคตร โคตรโป๊กเลยว่ะโคตรโป๊กเลยว่ะ โลกโคตรคัลลอสพีเอ็มโคตรโป๊ก โคตรโป๊กคัลลอสพีเอ็มได้ มา หนึ่งนาทียังกับวินาทีก่อนไปสัก มึงดูกูไปอัพมาแล้วไปอัพมาแล้ว ส้นตีนกูยังไม่ได้อัพเลยเนี่ย ดีนะ ดีนะไปอัพดาบมาแล้วส้นตีนยังไม่ได้อัพเลยนะใส่เหล็กประมาณแปดชั้นเลยเดี๋ยวมันก็เยอะไป แต่ไม่รอตายหรอวะ เอิมเป็นหมัดนี่กัน หมัดทะโล คราวนี้กูจะเอามาแก้แค้นแกเอ้ามึงลูกน้อยแกเหรอลูกน้อยแกเหรอ ไอ้ลูกน้อยแกเหรอ ลูกน้องมันยังเป็นลูกน้องอยู่ดีวะ เป็นเรื่องระดับปรมาจารย์เทพเซียนมหาองค์สิกังกังสิกงมีลังตรงสัง แอมมีลายตรงสาย กูปาด ปาดปาด จิ๊บหายกูเคยประลองกับฝีมือพวกหน้ามึงเนี่ย เชี่ยแม่งกูหายเลย ต่อกรแม่งไม่ได้เลยหัวหน้ามึงเนี่ย จะบอกมึงเนี่ย ใส่สวะวะ เอาไป หิวหน่อยหิวหน่อย โอเค หิวอัตโนมัติมา มึงมา มึงมา โอ๊ย อาจารย์มึงเก่งกว่านี้เยอะ อืมเห็นไหม หิวมันหิวอัตโนมัติ เห็นน้ำบนไหมน่ะ ไอ้โคตรเบียว ไม่เอาอ่ะหนูไม่เอาหนูไม่เอา มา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 ชึ่งกู มันเตะหน้าปิวเลยศิลปะมวยไทยตั้งหลักนี่แหละถูกต้อง ศิลปะมวยไทยไม่เคยแพ้ใครจ้ะ ศิลปะมวยไทยระดับ เอานี่กัน สกิลไอ้สัตว์คำรามเดี๋ยวนะมึง พัดกูมึงจะจับกับแก้แค้นแล้ววะกับแก้แค้นครั้งก็เสียเปล่าเนี่ย กับแก้แค้นครั้งนี้โอ้ยชิบหายแล้วมันมีมวยไทยเว้ยไอ้น่ากลัวละ ชิบหายมันไม่มวยไทยไม่มวยไทยอะไรอืม โอ้ย ถีบถีบเหรอ อืม นั่นด่านนี้จบจบจบคลิปแล้ว มันนานเกินไปแล้ว โอ้อันนี้สีทอง ทองอาราม อ้าวเชื่อนี้แม่ง กูไม่น่าลบภาคแรกทิ้งเลย ไอ้ภาคสองนี่ครับ ชื่ออะไร ชื่อจริงมึงชื่อจีนเหรอชื่อญี่ปุ่นเหรอมึงชื่อประเทศโอเคนะญี่ปุ่นอะผมมีต้นซากุระด้วย อันที่เก้าเป็นด่านฮิวใช่ไหม ขอร้องนะ ด่านฮิวเถอะ จะตาย ด่านฮิวได้ไหมด่านฮิวกูขอด่านฮิวด่านฮิว ตายโหกูแล้วไม่ไม่ให้ฮิวกู มึงไม่ให้กูฮิวมึงไม่ให้กูฮิว กูจะฆ่ามึงเจ้าของแก สมมติมึงเป็นโจรกูจะลงโทษมึงคนเดียว มันก็กูโดนกับเจ้าของเกมกระทืบ กูจะถูกกระทืบยับอ่ะโดนกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม มึงจะมาชนะเจ้าของเกมได้ เราว่าเจ้าของเกมแท้จริงผู้สร้างเลยดีกว่าผู้สร้างเกม มา แต่เลือดดูอัพแต่เลือด โอเค โอเค แค่นี้พอ ไอ้แก กูนี่กูกลับมาล้างแค้นมึง เพราะกูอัพมาแล้ว ขอเลยหมดไปวันที่ตายทีนี้แก โอ้ขนาดนั้นเลยเออ เออขนาดนี้เลยนี่ ไปเลยนี่เกมมึงมาตู้กับกูเออชิบหายเลยมึงเชี่ยมึงเปิดมามากูค้างกว่าเลย ค้างปุ๊บเครื่อง มันไถ โอ้โหแล้วกูไม่ได้จบที่เชี่ยเลย โอเคจบแค่นี้ก่อนนะคะ